ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผม เป็นมอเตอร์นะครับ brushless นะครับผม 4,300 kV นะครับที่ผมสั่งมาเนาะแล้วก็ speed จะเป็นแบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ speed กับมอเตอร์เนี่ยเป็นแบบเซ็นเซอร์เนาะนะครับ 45 แอมป์นะครับสำหรับรถ1:24รถ1:28นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับพอดีว่าคันเก่าที่เล่นอยู่อ่ะใช้มอเตอร์ของ Rocket อะครับตัวเนี้ย นี่ครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ นะครับ คือมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยสั่งตัวนี้มาลองดูพอดีเห็นราคามันน่ารักดีนะครับสั่งมาประมาณ 1,500 ครับประมาณนี้51เหรียญ50เหรียญ51เหรียญประมาณนี้นะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไงเรามาเริ่ม Unboxing รีวิวกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับพอดีเพิ่งได้มาเองนะครับ ครับก็ก่อนเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง มอเตอร์ตัวเก่าให้ดูก่อนนะครับว่า ลักษณะการหมุนของมอเตอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะหลังเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับว่า เปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมหรือว่ามันแย่ลงกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆออกไกลนะครับ มันก็ แบบ มันก็ระดับหนึ่งนะดีระดับหนึ่งแต่เนี่ยครับ นี่ผมออกไกลนิดเดียวนะครับมันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าเวลาเราออกต้นๆอ่ะมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ เนี่ยมันจะกระตุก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 นิดนึงครับ มันจะไม่แบบค่อยๆเริ่มวิ่งครับแต่เวลาวิ่งออกไปแล้วมันก็โอเคนะครับ เนี่ยครับมันก็จะนิดนึง เนี่ยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แต่เวลาเริ่มออกไกลต้นๆนะครับมันจะกระตุกนิดนึง นะครับเวลาเราออกไกลนะครับเนี่ย คือต้นๆยังไม่ค่อยเนียนนะครับเนี่ยนะมันยังมีติ๊ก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 เนี่ยครับยังมีกระตุกกระตุกอยู่นะครับ นี่ครับ ยังมีกระตุกกระตุกอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมของเดิมที่ผมใช้เป็น Rocket เนาะ นะครับ Rocket แล้วก็ speed ก็ของเขาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็วิ่งดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าไออันใหม่จะดีกว่าไหมนะครับ ก็เลยเดี๋ยวลองสั่งมาเปลี่ยนดูเดี๋ยวยังไงลองขอเนี่ยติดตั้งนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมา test กันให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ เขาแพ็คมา แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น speed เขาครับ speed ก็หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ มีสายให้นะครับ มีปลั๊กเหมือนปลั๊กรถ1:10เลยเนาะ นะครับ แล้วก็เป็นสายแบตนะครับ นี่แล้วก็เป็นสาย เนี่ยครับ นี่ก็เป็นตัว speed ของเขานะครับ ผมจะหมุนให้ดูรอบๆ ตัว speed เราก็จะมีสวิตช์แยกมานะครับผม นะครับ แล้วก็มีสายครับ เป็นสายไว้ต่อกับมอเตอร์ brushless นะครับ3เส้นนะ แล้วก็เป็นสายแบต นะครับ แล้วก็เป็นสายที่ต่อกับตัว receive นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ อันนี้ที่ผมสั่งมี sink ด้วยนะ ผมสั่งชุดนี้มันจะมี sink มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องของมอเตอร์ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์เซ็นเซอร์เนาะ 4,300 kV นะครับ รุ่น LBA1625 นะครับ เนี่ยครับ LBA1625 นะครับ ครับ ยี่ห้อ Leopard นะครับ Leopard Hobby Leopard Hobby นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาแกะข้างในดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็เป็น มอเตอร์นะครับ ของเขาก็บรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ นี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู เนี่ยครับก็มีสายเซ็นเซอร์มาให้1เส้นนะครับ แล้วก็มอเตอร์ก็เหมือนกับตัวนี้เลยครับ ตัว ของ Rocket นะครับ นี่นะครับก็เป็นมอเตอร์ของเขานะครับผม ก็จะมีสายออกมาแล้วก็มีปลั๊กเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยมีปลั๊กเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น รุ่นแล้วก็ยี่ห้อของเขานะครับ Leopard Hobby นะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4,300 kV เนาะเนี่ยครับ หัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็ดังชุดเลยนี่คือสั่งมามีตัว sink ให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองประกอบกันดูนะครับ ครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่ม <coughs> ประกอบ ใส่เจ้าชุดใหม่เข้าไปในรถของผมดีกว่านะครับแล้วผมจะได้เอามา test ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ ครับอันนี้ก็เป็นของเดิมนะครับ ชุดเดิมที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ครับมอเตอร์อะไรเท่ากันหมดนะครับ รูเรืออะไรเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าตัวมันจะยาวกว่านะครับ ตัวเขาจะยาวกว่านะตัวใหม่เนี่ยนะครับ แล้วก็ที่ใส่อยู่เป็น 5,500 เนาะอันนี้เป็น 4,300 นะครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ ESC ครับ speed เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียวนะครับสำหรับรถ1:28นะครับก็ใส่แล้วมันก็จะแน่นๆแบบนี้ครับ แล้วก็ สาย speed ที่ผมติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ดูรกๆไปเลยครับของเดิมก็จะดูเล็กๆนิดนึงนะครับอันนี้คือสั่งมาลอง ใส่เล่นๆนะ test เล่นๆเดี๋ยวเราลองเปิดตัว ระบบแล้วลอง เปิดให้มอเตอร์มันหมุนดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับครับก็ตอนนี้เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับผมนะครับผมแนะนำนิดนึงครับคือตัวเนี้ยก่อนที่เราจะใช้งานมันต้องทำการ calibrate ก่อนนะครับคือให้เรากดปุ่มปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็กดปุ่มเนี้ยค้างไว้นะครับ มันก็จะกระพริบไฟแบบนี้นะครับ กระพริบอย่างนี้เนาะ นะครับแล้วเราก็ นะครับ กด มันกระพริบอย่างนี้คือพร้อมที่จะตั้งค่านะครับมันต้องตั้งค่าก่อนเนาะพอมันกระพริบอย่างนี้เรากดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งไกให้อยู่ในตำแหน่งตรงกลางก่อนนะครับผมแล้วเราก็พอเราจะกดอีกครั้งหนึ่งให้เราเร่งไกครับ เร่งไกเดินหน้าให้สุดเลยนะครับแล้วก็กดทีหนึ่ง นะครับแค่นี้นะครับมันจะกระพริบ2มันจะมีเสียงเตือน2ครั้งนะครับพอมีเสียงเตือน2ครั้งเสร็จปุ๊บให้เราเบรกนะครับให้สุดเลยนะครับผมอย่าลืมตั้งค่าที่รีโมทนะครับให้มันเป็นเดินหน้า100กับถอยหลัง100ด้วยนะครับผมนะครับแล้วเราก็กดถอยหลังให้สุดเลยนะครับนี่ครับถอยหลังสุดแล้วกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะดัง3ปี๊บนะ อย่างนี้ครับก็คือแล้วก็ปล่อยนะครับก็คือเป็นอันเสร็จนะครับ แค่นี้เองนะครับ เนี่ยครับรถเราก็จะวิ่งได้แล้วนะครับนี่ครับครับเดี๋ยวเรามาดูการเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ กดนิดเดียวนะนิ่ง ไม่ใช่นิ่งสิมัน เนี่ยครับ มันเนียนกว่า มอเตอร์อันเก่าเยอะเลยครับอันนี้คือแบบเซ็นเซอร์นะเนี่ยครับผมกดนิดเดียวนะครับไอ้มอเตอร์อันเก่าที่เป็น rocket ทำไม่ได้นะครับคือกดแล้วมันก็จะกระตุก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 แล้วก็จะพอกดหนักหน่อยก็ปี๊ดไปเลยครับแต่นี่คือมันยังเลี้ยงได้นะครับเนี่ย ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่เสียอย่างเดียวคือตัวอะไรนะ speed control มันใหญ่เกินไปนะครับผมว่านะเนี่ยมันใหญ่ไป นะครับเนี่ยผมเร่งนิดเดียวก็ไปนิดเดียวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับ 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 เร่งนิดนึงก็ไปนิดนึงดูสังเกตที่ล้อก็ได้ครับ นะครับ ก็เนียนดีนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ใส่ซิงค์ไว้นะซิงค์ที่เขาให้มาด้วยครับเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับถ้าเกิดมันร้อนก็เราก็ใส่ซิงค์แค่นั้นเองนะครับให้มันระบายความร้อนนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย นิดเดียว เนียนกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่ครับเนียนกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าเป็นตัวเก่าทำไม่ได้นะมันจะกระตุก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 นะครับ ก็ถือว่าเนียนเลยครับ เนี่ยครับ โอเคครับก็ลองดูนะครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจที่จะ กำลังสนใจหรือว่าดูมอเตอร์ชุดนี้อยู่นะมันราคาไม่แพงครับ ถัวกันประมาณครึ่งต่อครึ่งครับแล้วก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะผมซื้อมา ลองมาใส่เล่นๆดูนะครับแทนตัวเก่าเนาะนะครับก็โอเคทีเดียวนะครับผมถือว่าผมพอใจนะระดับประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ไปแข่งอะไรนะก็เอาไว้เล่นในบ้านนี่แหละนะครับผมก็ดีกว่ามอเตอร์แบบเดิมที่ไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีเซ็นเซอร์สายตรงเนี้ยเยอะเลยนะครับผมนะครับมันเนียนกว่าเยอะเลยนะครับครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวของผมครั้งนี้นะครับใส่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอะไรอัปเดตผมก็จะมาลงให้ชมกันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามการชมรีวิวครั้งนี้ของผมนะครับสำหรับครั้งนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ